นี่นี่วาง
แคมป์ห้วยท่าฮาวนะครับ เด้อมื้อนี้นะครับ อ่าลมเลื่องลาวสัปดาห์นี้อยู่กับ น้องไอคิว นะครับพากันมาหาอยู่หากิน ล่าปลาหลาดว่าท่าน แต่ว่ากันพลาดด้วยน้องไม่แล้วล่ะมื้อนี้ <laughs> ดูเดือดขนาด
อย่างได้ก็บ่พลาดอะนะ
นะครับห้วยท่าฮาวบ้านแก้งแฮด เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตนะครับ อืมคักปัญญังมือเนี่ย ใส่เบ็ดแคมป์ห้วย นะครับ การพลาดด้วย ปลาหน่อไม้ นะครับ จังใดก็บ่พลาดมื้อเนี่ยเนาะปะทุ กูละ ของแท้ด้วยนี่ถ่ายทำจากสถานที่จริง <laughs> บ่ได้ใส่ stand-in ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
หมูป่าไทยเอ้ย
<laughs> หมุนป้าผ้าดงอยู่นี่ นี่นี่นี่มาเบิ่งน้องไอคิวกำลังใส่นี่ ธรรมศาสตร์แท้ๆนี่กำลังใส่กันอยู่นะครับ
ปลา
ล่าปลาหลาดล่าปลาหลาดนะครับ แต่ว่า ได้ปลากดก็เอาคือเก่านะครับ <laughs> ได้เอียนก็เอานะครับ ได้ปลาดุกก็เอานะครับ แต่ว่า ตั้งใจมาล่าปลาหลาดนั่นแหละนะครับ <laughs> โทษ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  ของแท้ของแท้นี่นี่นี่ของแท้ เดี๋ยวนะครับเขาใส่ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หมานประมาณเดี๋ยวมารุ่นกันนะครับ นี่
รอบสองรอบยาม
นะครับบรรยากาศริมห้วยท่าฮาวนะครับเลาะๆโรงงานน้ำตาล มิตรลาวเขานี่แหละนะครับโอ้น้ำกำลัง ไหลคักนะครับ บกล้าลงเล่นดอกนะครับ <laughs> แต่การพลาดไว้แล้วนะครับมีหน่อไม้ เห็นสิบปลายนอแล้วล่ะ <laughs> นี่นี่ทำมาหากินนะครับ บนแผ่นดินลาวนะครับ กับรายการ ลมเลื่องลาว นะครับ โดยทีมงาน บ่าวสวนอ้อย
ขี่เรือมานั่น
ขี่เรือมา
อืม
ครับ
ขี่เรือ
ขี่เรือดิ
เรือนะบ่าว ยืมเอา เราไปมันได้จักจักโลละสามสี่โลนะเราไป
ครบมา ใส่เบ็ดบ่
บ่ จับเอา
โอ้
กระตองกับเหล็กแหลม
อ๋อมันมันมัน
นี่วิธี สาธิตวิธีล่าปลาหลาด
ใส่ลิฟต์ขั้นรถ
แต่ว่าอันถือปรากฏเกาน้ำอยู่เด้อมันเป็นว่าปลดทิ้งเนี่ย
โอ้
<laughs> เอาแต่ปลาหลาดเราบ่ไหว <laughs> ได้ขึ้นเทิงหมดเลย บ่
ขึ้นปะ
หามันขึ้นเมื่อกี้
ขึ้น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  ไปได้บ้าง
เอาไปได้โอ้มันเลิกได้เนี่ยน้องไอ้คิวน่ะ
เลิก
มาพี่ยิ่งเลิกมาพี่
โอ้ แห้งหนักแห้งหนักบ่บ่ได้ต้องขึ้นข้างบนด้วย ป๊าดเสียงน้ำไหม อย่าว่ามันไหลอัน คอยด้วยเนี่ยเออสมมติว่าเขาตกตายยังวะ
อืม
ไอ้บ่แปลกใจดอก มันคือตายวันนี้มันเหลียวเบิ่งน่ะโธ่
งานแค่
<laughs> แต่ผู้แต่ผู้ไปหาได้เนี่ย <laughs> ยังว่ากล้าใกล้เนาะโอ้มันไหลแห้งอ่ะ บ่แม่นบ่บ่เป็นตาประมาทบ่บ่กับน้ำกับท่าเนี่ย อืม อันตรายอันตราย
น้องอยู่ในตาย
เออ
เดี๋ยวสิน้ำไหล
เหลียวเบิ่งอยู่ถึงสะพานคือจังหวัดมันบ่แห้งเด้แม่นบ่เหลียวมาเบิ่งมันไหลคักดูนี่ปะโถ ปานนั้นงัวมันยังกล้าขามเนาะ
ผู้ได้ป่างัว
อ้าวมันฟูติ
ด้วย
เออโดดตามโดดตามเลยเห็นบ่
ด้วย
<laughs> ห้องน่ะคิวได้ใส่อยู่เห็นบ่ เออ ปลาขึ้นปลาลงอยู่หั่นล่ะ นะครับอ้าวมันมาเฮงๆเด้อนะครับ ขอปลาไปอยู่ไปกินน้ำเจ้าพ่อห้วยตาฮาวเด้อมื้อนี้
ไอ้กี้ช็อตใส่บุญไอ้กี้ ไอ้กี้ ไอ้กี้ ไอ้กี้
โอ้อยู่พี่อยู่พี่ เออหมายไว้นะมันจะลืมเด้ บ่เทียปลาถือมันหาบ่เห็นเด้
จมแล้วได้เป็นปลาหลาด
เออ ตัวใหญ่เด้อเนาะ ตัวใหญ่แข็งแรงพร้อมแล้วใหญ่กว่าปลารดอีก เนื้อแน่นตึ๊บ ต้มสมคักๆนี่คือสิ เหล้าขาวจะพูดละสองสามเป๊กนี่โต เอาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับว่าสิโศกสิหมานซ้ำใดมื้อนี้ เอามาเบิ่งกันมาเบิ่งกันครับ
ยังคือตัวน้อย มาแล้ว
เอ
หลังแรกหลังแรก
อประหลาดประหลาดหลังแรก ใส่อู้
หลังแรกก็มาแล้ว
นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ของแท้ของแท้
ไอ้กี้มาในผ้าไอ้กี้
หลังแรกก็มาแล้วว่ะสิ มันคืนได้ป่านี่
ป้าตัวใหญ่เป็นนี่ติคิว
โอ้ยังไงกูนี่พี่ยังน้อยนี่
ยังไงกูนี่อยู่เด้
แม่นบ่
โอ้ย
โต
ไงอยู่ได้ประหลาดเลย
โตบ่ใหญ่ปานใด พอดีพอดีปิ้งพอดีปิ้ง
<laughs> ทั้งปลาทั้งหน่อไม้ดิ <laughs> หน่อไม้ก็ได้เป็นสอบละ
มันนำเป็นบุญมาแล้ว
เออ ปลาก็เริ่มหมานละสามแต้มละสามแต้มละ เอออึ๊บอ่ะ เออ ขอแค่ติดบวกนะ <laughs> ดีใจเงาๆเลย เออ ปลาหลาด
แต้มหนึ่งอีกแต้มหนึ่ง
เฮ้ย
อีกแต้มหนึ่ง
ถึกบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังไปกำลังไป ไอ้บันลงมา
ทำแขนทำแขน
ซ้ำแขน ตัวใหญ่ปะ
น้อย
รุ่นน้อยรุ่นน้อยรุ่นจิ๋วเอา เออนี่นี่นี่ นี่เห็นบ่รุ่นจิ๋ว
พี่เอ้ย น้ำไม่ก็เบรกเบรกก่อนก็ได้
<laughs>
มันนักเลยดิฮะ
แคมป์ห้วยท่าฮาว ล่าปลาหลาดกับทีมงานสอไอคิว
โอ้ยเอารถนะโอ้ยเอาบอกกันซื้อ
เนี่ยขี่กระเดียนครับ
จะหน่อยใหญ่นะ บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ได้มาแล้วรถรถมัน
ทั้งหน่อไม้ ทั้ง ปลาหลาด
ดีเหรอพอได้แบ่ง
เป็นจังน้องเขาว่าครับมีตลอดเลยนะครับพอได้ พอได้ยามอยู่
จำเจ้า ปี
ไอ้กี้ จั่ว
โอ้แต้มดีสุดเลยซี่
<laughs> สี่สี่เลย เรื่องได้เรื่องคำคำมากจะว่าสิกว่านี่ไปจัก
ใช่ไหม
หึในตีนเจ้าแหละเห็นบ่
เห็นไหม
เอามันๆครับ นี่มาเบิ่งวิธีใส่นะครับ นี่ ต้องใส่ให้ลึกนะครับแย่ขี่กระเดือนใส่ให้ลึกเพราะน้ำมันลงตลอด นะครับ อันนี้ก็ยัง บ่ทันน้ำอยู่นะครับ เบ็ดยังร้อยอยู่ตลอดอยู่
เลิกกระหก
เออเราต้องใส่ให้ลึก อ่า